ไม่ชอบประกัน จริงๆคุณไม่ได้ไม่ชอบประกันเราต้องยอมรับว่าทุกคนแม่งชอบประกัน แต่ หลายคนเกลียดตัวแทนประกันจริงไม่จริงจริงเขียนมา เขียนมา ไม่ใช่เราไม่ชอบประกัน เราชอบประกันแต่เราเกลียดตัวแทนประกัน เราเกลียดตัวแทนประกันที่บางคนไม่ดูแลเรา เราเกลียดตัวแทนประกันบางคนที่ไม่มีสัจจะกับเราเราเกลียดตัวแทนประกันบางคนที่ ขายผิดแบบเราเราเกลียดตัวแทนก็เกลียดตัวแทนประกันอะสรุปแต่จริงๆถามว่าเราชอบประกันไหม เราชอบเพราะอะไรเราซื้อรถ ทำไมเราจ่ายประกันรถได้อะ แต่เรากลับคิดเยอะในการจ่ายประกันตัวเองเห็นปะ ทำไมเราซื้อประกันเราเราซื้อบ้าน เราจ่ายประกันบ้านได้ไม่ใช่เราไม่ชอบประกันเรามีมือถือ ทุกคนเราซื้อประกันมือถือเห็นไหม แต่ทำไมเราไม่ซื้อประกันตัวเองเราไม่ซื้อชีวิตเราไม่ซื้อสุขภาพโรคร้ายแรงเพราะเรามีความเรามีข้อมูลเดิมๆเกี่ยวกับประกันที่มันไม่ดีและเรามีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับตัวแทนที่มันชั่วร้ายจริงไม่จริง จริงไม่จริง ถูกไหมดังนั้นวันนี้เนี่ยพี่ปุ้มอยากให้คุณตัดคำว่าประกันออกไปก่อนได้ไหม เราจะใช้ประกันเป็นแค่เครื่องมือ เท่านั้น ในการสร้างเงินก้อนเล็ก ให้มันใหญ่เป็นเงินก้อนกองมรดก ของครอบครัวเรา เอาประกันออกไปก่อนทุกคนคุณ คุณคิดว่าพี่ปุ้มเนี่ยเป็น อาชีพสวดมนต์ ได้ไหม พี่ปุ้มเป็นญาติธรรมคนหนึ่งได้ไหม และวันนี้พี่ปุ้มมาให้ความรู้ว่าวันนี้ถ้าเราจะเก็บเงินสิบล้านเนี่ย เราเก็บได้สามวิธีเป็นกองมรดกเงินสดพี่ปุ้มจะไม่พูดถึงมรดกที่เป็นอสังหาหรือสังหานะ วันนี้เราพูดเกี่ยวกับกองมรดกเงินสดเท่านั้น ดังนั้นทำไมเราต้องใช้ประกันเป็นเครื่องมือ รูปนี้มาเลยทุกคน เห็นไหมคะ พี่จูนจะพูดจะพูดเรื่องนี้ได้ดีกว่าพี่ปุ้มพี่ปุ้มถึงอยากให้ไปฟังไง เออ เหมือนกัน เราเก็บเงินเหมือนกันเลยทุกคน เหมือนที่พี่จูนบอกเลยเราเก็บเงินในลักษณะที่มันเท่าๆกัน จะทุกเดือนก็ได้จะทุกปีก็ได้แล้วแต่เรานะคะข้อดีคือระบุชัดเจน ในการเก็บ นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลข หรือจำนวนเงินน่ะ นี่จำนวนเงิน หรือระยะเวลา กำหนดชัดเจนเห็นไหมคะ ทีนี้ ข้อดีคืออะไรรู้ไหมที่เราใช้ประกันเป็นเครื่องมือนะคะทุกคน ข้อดีเพราะวันนี้เนี่ยนะพี่ปุ้มอายุสี่สิบห้าปีทุกคนสัจธรรมของมนุษย์ เกิดแก่เจ็บเห็นไหม สมมติว่าพี่ปุ้มเนี่ยใส่ประกันไปพี่ปุ้มก็คาดหวังว่าเงินมันจะโตขึ้นเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะแต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยอายุสี่สิบห้าปีนะคะ เราใส่ไปทุกปีทุกปีทุกปีตามจำนวนที่เขาระบุไว้ แล้วเกิดเหตุขึ้นมาจำได้ไหมคะ พี่ปุ้มเกิดหลับไปอย่างสงบ หรือนะคะพี่ปุ้มเกิดพิกลพิการทำงานไม่ได้ขึ้นมา ไอ้เครื่องมือตัวเนี้ยที่เราใช้ประกันเป็นเครื่องมือเนี่ยทุกคน มันเป็นเครื่องการันตี เงินสดให้กับครอบครัวเรา เขาเรียกว่าเงินสดการันตี นะให้กับครอบครัวเราว่าวันนี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็ตามนะ หลับไปอย่างสงบพิกลพิการทำงานไม่ได้ลูกเรายังจะได้มูลค่าเขาเรียกว่าอะไรได้กองมรดกสิบล้านนี้ แน่นอน ตามเจตจำนงของเราว่าวันนี้เราจะให้ลูกเรานะเท่าๆกันสมมติสองคน แต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้ใช้ประกันเป็นเครื่องมืออย่างที่พี่ปุ้มบอก เราเก็บกับธนาคาร นะคะธนาคารเนี่ย มันเหมือนกับการพี่ปุ้มพูดเมื่อก่อนพี่ปุ้มพูดเสมอเลยอะการเก็บเงินในธนาคารน่ะมันเหมือนกับการโยนเงินลงอะไร ลงจาน ลักษณะของจานเป็นอย่างนี้ป่ะ เป็นอย่างนี้เนาะจานอะ โยนเงินไปเห็นไหมโยนเข้าไปโยนเข้าไป อืมเวลาเกิดเอ่อ เหตุอะไรขึ้นมาลมพัดเออปลิวแล้วเห็นไหมหรือโยนเงินลงจานก็กระเด็นมันกระเด็นเพราะมันเก็บไม่ได้ แต่ การเก็บเงินในประกันเนี่ยมันเหมือนกับการเงินโยนเงินลงไหอ่ะเออไอเราก็ตก การวาดรูปด้วยนะ เหมือนกับการโยนเงินลงไหอ่ะทุกคน โยนเข้ามาสิ คุณมองไม่เห็นหรอก คุณไม่สามารถมองเห็นเงินที่โยนลงไปในไหอันนี้เลยอะ นอกจากมันจะค่อยๆนะคะ เต็ม แล้วล้นออกมาให้เราเห็นเองเหมือนการทำบุญเลย เหมือนพี่ปุ้มบอกเสมอแล้วเหมือนการทำบุญ นะคะ เราจะพูดกับพี่จูนเสมอเลยว่าการโยนเงินลง ไหเนี่ย ที่ชื่อว่าธุรกิจประกันเนี่ยมันเป็นเงินหลบกิเลส อืมถ้าเราไม่เห็นเราไม่ใช้เห็นไหมคะหลายคนบอกว่าโหไม่อยากจะส่งเลยประกันส่งแล้วก็แบบไม่ได้ใช้ อืม เพราะถ้าคุณเห็นเงินคุณได้ใช้อยู่แล้วไงดังนั้นนะคะคนที่มีเป้าหมายว่าจะเก็บเงินสิบล้านไว้ให้กับลูกพี่ปุ้มจึงแนะนำวิธีที่สาม คุณมาเจอพี่ปุ้มแล้วอ่ะ คุณจะทำประกันกับพี่ปุ้มหรือไม่ทำไม่เป็นไรพี่ปุ้มพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะคะวันนี้พี่ปุ้มเอาตัวเองออกมานั่งพูดกับผู้คนพี่ปุ้มอยากให้คนไทย ทุกคนที่จากไปทิ้งกองมรดกเงินสด ขั้นต่ำหนึ่งล้านบาทไว้ให้กับครอบครัว ขั้นต่ำนะหนึ่งล้านทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม วันนี้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะคะเงินหนึ่งร้อยบาทเขากับเราไม่เท่ากันจริงไม่จริง หนึ่งร้อยบาทของเขาอาจจะอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งร้อยบาทของบางคนอาจจะอยู่ได้หนึ่งวัน หรือหนึ่งร้อยบาทของบางคนอาจจะ ซื้อน้ำยังไม่ได้เลย ดังนั้นวันนี้เงินหนึ่งล้าน ที่มันจะกำลังจะเดินเข้าไปสู่ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งอะนะคะบางครอบครัวไปเปลี่ยนชีวิตเขาเลย ทำให้เขามีลมหายใจต่อในอีกหนึ่งปีสองปีห้าปีแค่เงินเพียงหนึ่งล้านทุกคน หรือบางทีเงินหนึ่งล้านเนี่ยมันไปเป็นแค่ค่าจัดงานศพของคุณพ่อของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งก็มี แต่วันนี้ทำไมพี่ปุ้มถึงให้เริ่มที่หนึ่งล้าน นะคะเพราะวันนี้งานศพเนี่ยทุกคนเวลาเราจัดแบบปกติธรรมดาเลยนะ แบบไม่ได้มีกงเต็กเหมือนสมัยคุณแม่พี่จูนนะ พี่ปุ้มมั่นใจว่าก็เกือบสามแสนบาท โคตรมั่นใจอ่ะเกือบสามแสนบาทอ่ะ ดังนั้นหนึ่งล้านเนี่ยเราจัดงานศพนะคะ สามถึงห้าวันให้กับคนที่เรารัก เหลืออีกเท่าไหร่ทุกคนเจ็ดแสน เจ็ดแสนไหนจะทำบุญห้าสิบวันทำบุญร้อยวันไปลอยอังคารคุณคิดดูสิอันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งนั้น